ถ้าไทยสบายทีพี่น้องทาง,ทางการทางไกลเนาะมืนอนีกพบกัน็แค่กับพี่น้องมืนอนีก็มาเบิ่งเพิ่นเก็บเพชรพี่น้องมือนี่ทา้งลานสาวผมเห็นเพชรมาเฮงเลยพี่น้องเพิ่อนักเก็บเปิดเก็บมือแรกพี่น้องมือน,นี่เพิ่นเพ็ดโล่งบ่มเห็ดเห็ดพังกร,ราลังเริ่มเก็บรอบแรกพี่น้องเลยออกทั้งใลายซับเก็บไปขายก่อนกลังเริ่มเก็บไม่อยู่ชามแถวพี่ เทใสรแจ็คเก็ตโลพี่นอกก้องเอ็มเมอร์นี่เก็บมือแรกเกิดกับทานไล่ดอกพี่นอกก้องเอ้ยเทนางผ้าพี่น้องเอ้ยกําลังเก็บอืมอือออกทานไล่เป็นในเนาะเนี่ยเออเก็บง่ายอยู่สิน,นเนาะอืมโอ้เป็นในนี่เนาะเก็บง่ายอยู่เนาะมาให้อดองเนี่ หางออกรึเปล่าหางแห้งมันมอืมอุ้ยจะได้เรนรุดออกได้หนิเออมันรวมๆวมเหนเนาะได้ก็เกิดขี้เก่าเป็นบอน่อยน่ะเออเหมอแล้วว่าจะบุเกิดเขาดึงออกเลยอือหืออือโอ้มันจะได้ไล่โลอยู่แล้วกันบ่อยน่ะโอ้ขอมามันนี่รถหอนในลนี่เนาะ จัวโล่งโกเบ็ดดินเนี่ยดอกกำงามพี่น้องเอ้ยนะเก็บรอบแรกมือแรกพี่นอ้องเอ้ยมือทับเบ็ดที่ได้จ้กโล่มือนนี่อืมถูกมันเนาะวันชาวโล่มันขายตลาดใช่เนี่ยนะตลาดบรรพุนตลาดบรรพนุน ดิดีแกงเนาะสัมพนเนาะแน่นิดหน่อยกะเช้าทีเขาสั่เนี่ยสำนม่นกะเช้าเตียงมเออหาเลี้ก็เต่รลุ่ใหญ่ๆเล้งเใหญ่ๆล้นไดกว่าค่าตลาดนะโลาซิมหาพันโอ้สัมพันธ์กีซ้อนเาทีสเนาะไม่ซ้อนเขากลัวเรื่องเธอเลยโลเศร้าเนาอืมเดี๋ยวกระซิหาเดยวเศร้าไซ้อนเนา โง่ายอยู่เ,เนาะรอบนี้เห็ดบดดำร,ร,รอบนี้เห็ดบดดำอ,อ,อ,อดึงออหงอหลดเนาะนนาเห็เนาะใจาะง,งามแต่เอาพูดีแกงรวมมันสิโบออกมาออกมาเกาเนะหักมันก็ึงออกมานำ โหดแค่แตกระตาหนึ่งแหละแทนนี่ยฮะก็เริ่มจอ่อลัง้งรั้งแตกเหพี่นอนะ้องเอ็นอ่ะไม่เจ,จะแวะอืมโอ้อร,รอดหร,รืซาโลซาโลนี่ถือว่าคุ้มแน,น,น่นี่เนาะ สาวโลโลละซิมฮะในร้านป้านายนี่ต้องสามแสนนี่สามแสน,สม,แสนมันบุษนนอ,อกเบิร์บุษนนอ,อกขากพี่น้องอะไรน,น่ะฮากัจ้บอกกัะมีคือตัวนี้ นี่ยเาออกเบิดแนวก่อนแล้วก็ออกใหญ่บ่พร้อมกันคือันี่ก็เริ่มออกก็เริ่มเก็บตัวนี้ยงามดีนี่อันนี้บงามบ Nó nhai nhảy mà uh, ngồi nhảy kèng xẹp ừ. Bọn này đó bằng ngày bằng ngày thôi bạn này. Ừ, đó bằng สองแท่งรองกระตา จากเดือนนี่สิเบิรนะเก็บได้บเดือนนึระมาณสอเดือนยเบิดโอ้สองสเดือนหัวโอ้เดบบสมเดือนสอเดือนเดบบเสตทุงทางเนี่ยเกตาเลบควะไปติดให้เขาโหลดเออ กระโหลกแผกเป็นทุงเป็นทุงเป็นทุงโลดไปเป็นกระตาติดคายโหลดอืมอเลือก,ออกเอาเลยนะตุุมเน่ะเพ่อเอาเี่นะลุมชุดอ่ะเพื่อนจะเก็บแี่ว่า Ừ. Nói lại cái bác sĩ đại này cứ sầm nằm vừa Nên tức là cái nhà như là tiêu khẩu nè Tiêu khẩu ờ đại nó nổi lại cả Bên này kếp to Nói. อันลูกลข้ามากักแน่นหน่อยสำหรับเนเาะอ,อืมหมูดงมักใหญ่เลยอืมผงบัญาบนนยารเนาะดีกินเต็มคำม,ม่วงอะไรเนาะเก็บแล้วเลยพี่น้องเอ้ได้พี่น้อง,ง,องตัวที่เก็บมาแล้วได้ซ้ำเข่งพี่เนาะสดๆได้เลยพี่น้องเอ้ของการติดต่อได้ด้วยพี่น้องด้วย บั away, beautiful, beautiful. Whoa, ้นไก่บั้นไก่สีสว่างน้ำมอวงน้ำบ่อเฮาอันนี้การมีการมีงานก็ติดต่อได้พี่น้องชีวิไลใต้เอาไปบ้านพญาคำเบิงอีกสามเดือนนี่สิบเบิดพี่น้องเลยนะเก็บเรื่อยพี่จันส่งทั้งสี่ร้อสิบห้าพันบอกบางทีสิบห้าพันพี่น้องเลยพวกินได้พี่น้องเลยโอ้เมื่อก่อนนี่ฮอนลอยพออืถเป็นลอยลงไป สำหรับคลิปเขาก,ก็ขอจบสำนึกน้อเพื่อนเนาะติดผานประกันได้กับขอเอาไปไลน์คลิปหน้าพบกันใหม่เพื่อนเนาะสบายดี